เชื่อม ต้องตุ๊กตามา
ฮะ
ตุ๊กตามา ที่เหงา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะไปแม่เดินไปก่อน เอา ลงไปไหนนะ อ๋อ
เชิญได้เลยครับ
ขอบคุณครับครับผม
เชิญได้เลยครับ
แล้วพื้นมันจะเปียกไหมล่ะ
รีวิวหน่อยซิ
น้ำในสระน้ำจะเป็นน้ำอุ่นนะครับ
รีวิวหน่อย
ในการใช้งาน
น้
น้ำด้านในครับจะมีรีโมทใช้งานนะครับ ถ้าเป็นปุ่มแรกคือที่ปุ่มที่สองจะเป็นไฟต่างๆแล้วก็ถ้าเกิดเราไม่ใช้งานทางระบบจะมีปุ่มปิด รีโมท
มาทัศนศึกษา
พี่พาทัวร์
คุณแม่ แม่น่าจะชอบแช่มากผมเป็นน้ำอุ่น
ใช่
ใช่เหรอลงเลยก็ได้
โอน
ไม่ลงตอนนี้เลย
นี่ ทัศนศึกษา
สามารถเล่นได้นะครับเพราะว่าเราจะ
ลอง แบ่งยังไงอะ
ไม่รู้ห้องนี้
ห้องเหมือนกันใช่ไหม
ห้องได้ห้องเหมือนกัน
อ๋อกันใช่ไหมฮะอ๋อโอเค
เชื่อมไหม ไม่ได้เชื่อมหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้จะเป็นคีย์การ์ดสำหรับเปิดห้องแล้วก็ ไวไฟ อยู่ด้านในนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับ อีกห้องจะอยู่ด้าน
อันนี้อันนี้เหมือนเราเคยเห็นคนแบบ
ใช่
ลงใช่ปะ
คนที่เรารู้จักด้วย
เพราะว่าเห็นปุ๊บใช่
ใช่ใช่กำลังนึกอยู่
เงาเงา
ไป
เชียมพัฒน์
ได้ครับ
อี
ของเรานะคะชื่อลามิเนล่าวิลล่าพัทยานะคะ ลามิเนล่าค่ะเป็นภาษาอิตาลีแปลว่าเหมืองเพชรเหมืองพลอยนะคะ เป็นคอนเซ็ปต์ของเราที่อยากจะให้ผู้เข้าพักได้รู้สึกเหมือนการได้มาเจอ เพชรพลอยในเหมืองแล้วก็ได้รับประสบการณ์อันมีค่ากลับไปนะคะแล้วก็ของเราค่ะเป็นที่แรกแล้วก็ที่เดียวในประเทศไทยนะคะที่เป็นพูลวิลล่าที่มีสระส่วนตัวอยู่ภายในห้องพักซึ่งเป็นสระน้ำอุ่นแล้วก็เป็นสระโอโซนค่ะสระโอโซนคืออะไรสระโอโซนก็คือการใช้ก๊าซออกซิเจนในการบำบัดน้ำค่ะก็คือไม่ใส่คลอรีนไม่ใส่เกลือไม่ใส่สารเคมีเลยทำให้จะไม่มีผลกระทบต่อผิวหนังแล้วก็ไม่ระคายเคืองไม่แสบตาค่ะแล้วก็การใช้ก๊าซออกซิเจนเนี่ยมันฆ่าเชื้อได้มากกว่าคลอรีนห้าสิบเท่าเลยค่ะแล้วก็เป็นสระน้ำอุ่นไม่ต้องห่วงว่าเปิดแอร์เล่นน้ำในห้องจะหนาวนะคะอุ่นประมาณ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเลยค่ะก็เหมือนการแช่ออนเซ็นเลยค่ะแล้วเราก็ยังใช้การ ใช้ระบบ น้ำอุ่นโดยใช้ระบบรีไซเคิลจากคอยล์แอร์ค่ะ ก็คือเหมือนแอร์เขาปล่อยความเย็นเข้ามาในห้องใช่ไหมคะเขามีการปล่อยความร้อนออกทิ้งไป เราเอาความร้อนนะคะกลับมาเป็นระบบน้ำอุ่นค่ะทำให้เขา sync กันยิ่งเปิดน้ำเอ่อยิ่งเปิดแอร์เย็นน้ำจะยิ่งอุ่นนะคะ แล้วเราก็จะใช้รีโมทนี้ในการ control จากุชี่แล้วก็ระบบไฟในสระนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำนะคะ ถ้าปิด off on